หายกันไปนานนะครับ เกือบ1ปีกันเลยทีเดียวนะครับผม ก็มีการเปลี่ยนแปลงธุรกิจพัฒนาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมาตลอด1ปีนะครับ คราวนี้จะขออัปเดตกันนะครับ ว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่นะครับผม โอเคถมทิพย์นะครับ เรามีจำหน่ายพวกเครื่องมือแพทย์ยาอาหารเสริมนะครับ ส่งให้กับร้านยาคลินิก แล้วก็ห้างสรรพสินค้า แล้วก็โรงพยาบาลทั่วไทยนะครับผม สินค้าของเรานะครับ ก็จะมีเครื่องตรวจน้ำตาลความดัน แล้วก็สินค้าสุขภาพอื่นๆ ยาอาหารเสริม แต่ว่าวันนี้เนี่ยครับผมอยากจะชูให้เห็น1ตัวหลักๆของเราเลยนะครับผมก็คือ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะฮะ Cranberry Pack A 36 มิลลิกรัมยูเรลนะครับผม ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างเรามาดูกัน นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นแคนเบอรี่พันธุ์พิเศษนะฮะ มาจากสายพันธุ์ Vaccinium macrocarpon นะฮะ ซึ่งถูกรับรองในประเทศ อเมริกานะฮะ ใน American Herbal Pharmacopoeia นะครับผม และผลิตในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันช่วยในการ ลดการอักเสบทั่วร่างกายนะครับ แล้วก็เพิ่มภูมิต้านทานให้กับเรา แล้วก็ยังช่วยสร้างแบคทีเรีย ฟื้นฟูร่างกายไปพร้อมๆกันด้วยนะครับผม ซึ่งแบคทีเรียตัวนี้เป็นแบคทีเรียตัวดีนะฮะ ที่ช่วยในการฟื้นฟูโรคกระเพาะลำไส้ แล้วก็ทางเดินปัสสาวะครับผม นะครับ ตัวนี้ ทานไปเรื่อยๆเนี่ยช่วยอะไรบ้างนะครับผม จากที่บอกไปนะฮะ มันลดการอักเสบทั่วร่างกาย เสริมภูมิต้านทาน ขจัดเชื้อแบคทีเรียก่อโรคต่างๆนะครับ จนส่งผลไปช่วยฟื้นฟูโรคกระเพาะ โรคกรดไหลย้อน แล้วก็โรคเกี่ยวกับกระเพาะปัสสาวะอักเสบทั้งหมดนะครับ และคราวนี้ทำไมต้องเลือกแคนเบอรี่จากเรานะครับผม เพราะว่าเราเนี่ยเป็นตัวแทนรายเดียวจากผู้ผลิตที่สวิตเซอร์แลนด์เลยนะครับผม ในการจำหน่ายสินค้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ สินค้าตัวนี้เนี่ยถูกผลิตที่โรงงานยาในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่สามารถ ผลิต เพียงแค่เจ้าเดียวในยุโรปนะครับผม 2 คือเรามีจัดส่งให้กับร้านยาแล้วก็โรงพยาบาลหลายๆแห่งทั่วประเทศไทยนะครับ จึงมั่นใจได้ว่าสินค้าของเรานะครับสามารถช่วยฟื้นฟูร่างกายได้นะครับ คราวนี้ ทำไม ถึงไม่ไปซื้อแคนเบอรี่ของที่อื่นล่ะครับผม หรือว่าแพ็คของที่อื่นล่ะครับ เพราะว่าของเราเนี่ยเหมือนที่บอกไปนะฮะ เราผลิตในโรงงานยาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะฮะ ทำให้ได้สารแพ็คเนี่ย เพียงพอในการฟื้นฟูร่างกายได้นะครับ 2 เรามีอย.ไทยรับรองนะครับผม แล้วก็3เนี่ยเรามี ส่งให้กับโรงพยาบาลแล้วก็คลินิกหลายแห่งเช่นกันนะครับ เพื่อความมั่นใจให้กับลูกค้านะครับ นอกจากนี้ตัวแพ็คของเราเนี่ยมีการยืนยันใน lab test แล้วก็ clinical test นะครับ ว่าสามารถอยู่ในร่างกายฟื้นฟูร่างกายได้นานถึง 2 วันนะครับผม ขณะที่ของเจ้าอื่นเนี่ยอยู่ได้แค่ 6 ชั่วโมงเท่านั้น เลยทำให้ไม่สามารถฟื้นฟูร่างกายได้นะครับ ถ้าต้องการจะแนะนำให้ ประโยชน์เปิดบทสนทนานะครับผมสำหรับคนที่รู้จักเจ้าของคลินิก wellness นะครับคลินิกโรคทางเดินปัสสาวะหรือคลินิกจิตเวชอายุรกรรมต่างๆนะครับผมถ้าเกิดได้ยินคำเหล่านี้นะครับก็สามารถแนะนำผมได้เลยนะครับผมว่า เรามีเพื่อนนำเข้าสารอาหารเสริมแพ็ก A นะครับสกัดจากแคนเบอรี่จะลดการอักเสบฟื้นฟูอาการของโรคได้นะครับก็ติดต่อผมได้เลยนะครับ Face to listen นะครับถ้าได้ยินว่าเขาทำคลินิก wellness หรือคลินิกโรคทางเดินปัสสาวะหรือคลินิกจิตเวชหรือว่าคลินิกอายุรกรรมนะครับผมก็แนะนำผมได้เลยนะครับเพราะว่าตัวยูเรลตัวนี้สามารถใช้ฟื้นฟูพวกโรค ทางเดินปัสสาวะอักเสบนะครับเกี่ยวกับฮอร์โมนแล้วก็พวกโรค ต่อมไร้ท่อต่างๆนะครับผมแล้วก็ ร้านยานะครับผู้ referral ของผมนะครับก็จะมีกลุ่มคลินิกร้านยาผู้ป่วยที่มีอาการต่างๆเหล่านี้นะครับผมเนื่องจากมีเยอะนะครับถ่ายรูปไปได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ Looking for นะครับก็มี2ท่านนะครับ นายแพทย์พิจักรนะครับผม ผู้อำนวยการ W9 Wellness Center นะครับแล้วก็นายดำรงศักดิ์นะครับCEO ของ BAAC นะครับผมถ้าใครรู้จักรบกวนแนะนำผมด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับ